สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ocean Game Live ครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ 99 วันนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ถึงวันที่ 199 แล้วนะครับ แต่ตอนช่วงเริ่มต้นเราไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ พี่ผมเล่นด้วยแล้วก็เพื่อนครับ แต่ตอนนี้พี่ผมออกแล้วประมาณ 112 วันครับ และตอนนี้ผมอยู่ถึง 199 วันแล้วครับ นี่มีเตียงครบชุดเลยครับ แล้วก็นี่ ทุกคนดูฐานครับ นี่เหล็กยังไม่ได้ไปบดเลยเหรอ นี่ ต้นไม้โล่งเลยครับ นี่ ต้นไม้โล่ง ตัดต้นไม้ทำลายป่าครับ นี่เรามาตัดต้นไม้กันครับ เฮ้ยต้นไม้เยอะเกินไปครับ จนแบบตัดไม่ค่อยได้แล้ว ครับ นี่ ต้นไม้ก็เกือบจะหมดแล้ว นี่คือกองไม้ครับที่เราได้ ต้นไม้อันนึงจะ drop ไม้3อันครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop ต้นกล้า 90% มั้ง ไม่รู้ครับ นี่ เราเก็บพวกไม้ไปบดไม่ก็เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพครับ นี่เชื้อเพลิงชีวภาพเอามาใส่เลยครับ เพราะว่าแคมป์ไฟเราก็น้อยครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งก็จะไฟดับแล้วเนี่ยครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยครับทำให้ไฟของเรามันแบบมันลดเยอะขึ้นครับ เราต้องเก็บพวกก้อนขี้อุจจาระ เอ้ยไม่ใช่ เชื้อเพลิงชีวภาพครับ นี่ใส่เลย เผาเรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บไม้ที่เปียกแฉะนะครับ เอาไปใส่กองไฟ เอ้ยไม่ใช่ต้องเอาไปทำเชื้อเพลิงชีวภาพก่อนครับ เชื้อเพลิงชีวภาพใส่เลย เรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บไปใส่เชื้อเพลิงด่วนๆ เพราะว่าเชื้อเพลิงเราใกล้หมดแล้ว ครับผม ทุกคนคิดว่านี้คืออะไรครับ นี่ ผมว่าขี้ ตืบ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  แล้วนี่ก็คือแผนที่ที่เราไปแวะมาครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น พื้นที่ภูเขาไฟครับ แล้วก็เขาจะอัปเดตมีอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับฮาโลวีน เราต้องใช้เทียนอันนี้ เทียนนี้ได้มาจากพวกลัทธินะครับ เอาไปจุดไฟตรงนี้ครับ นี่ครับ ได้เรียบร้อยครับ แต่แล้วเราก็ต้องรอให้ตอนกลางคืนถึงเราจะเคาะประตูด้วยครับ เราจะเคาะ แล้วก็จะมีคนออกมาครับ นี่เราปลูกต้นกล้าเลยครับ ต้นกล้า โอ้ยมียุงกัด นี่เนื้อของเราปรุงด้วยเชฟครับ เชฟ นี่ครับ นี่ บอกเลย มื้อนี้เป็นมื้ออาหารที่อร่อยมากเลยครับ มั้ง ติปีตอปี เอ้ย เจ้ากวางมาแล้ว เจ้ากวางแวมไพร์ แล้วก็เจ้าพวกลัทธิ อันนี้ไม่ใช่ของปลอมครับ นี่ผมมีปืนกันด้วย แล้วก็ปืนเลเซอร์ นี่ เข้ามาไม่ได้สินะ อย่า ตึ๊บ ป้อง ระเบิด มาไอตัวบนนั้น จึ๊บ เจ้ากวางหายไปแล้ว นี่แล้วก็จะ drop พวกนี้มาครับ เราไปดูกัน นี่ ตอนนี้ตอนคืนแล้วครับ เราไปเคาะประตูตรงนี้เลยครับ ตึ๊บ มีใครอยู่ไหม เย่ มีคนอยู่ครับ เหมือนเป็นคนแล่หนังสัตว์ เฮ้ย เดี๋ยว เขาให้อะไรเนี่ย คืออะไรนี่ เขาให้อะไรอ่ะ แล้วเขาก็จะให้ลูกอมมาครับ นี่ดาวกระจาย เขาให้ดาวกระจายกับผมครับ เจอ ปุ๊บ นี่ใช้ตัดต้นไม้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ อะครับ นี่ เก็บพวก บันทึกไม่ใช่ พวกไม้ครับ แม้ว่า เขาจะแปลไทยเป็นไอ้นี่ก็ตามบันทึก ไม่รู้ว่าคืออะไร ครับผม นะขอดูดาวกระจายอีกครั้งดิ ดาวกระจายมีกระสุน132ครับเอ้ย โอ้ยมันไม่ใช่กระสุน ตึ๊บ โป้ง ระเบิดเลยเป็นจุน ระเบิดอีกตุ้มเอ้า ตัวนี้เข้าได้เหรอ เอ้า ตัวนี้เข้าได้ครับเป็นที่ขุดน้ำมัน ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่บั๊กใหม่ด้วย และผมก็ไม่ชอบทำบั๊กด้วยครับ จึ๊บ จึ๊บ ก็ใส่ครับ ใส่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  แล้วก็กินเนื้อที่ปรุงสุก ที่ราคา 500,000 ดอลลาร์ครับ ไป ปึ๊บ อันนี้คือพื้นที่แมปของเราครับ นี่ ผมว่าผมไปบุก dungeon ดีกว่าครับ เอาไปบุก dungeon ครับ Dungeon อยู่ตรงไหนแป๊บนะขอดูแผนที่ก่อน ก็อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้ dungeon เจียน อ๋ออยู่นั่น แต่ใกล้ตอนคืนแล้วครับอีก ประมาณ40วิ ครับผม กลางคืนกำลังจะมากบต้องการอาหารในคืนนี้ กบรู้ไหมคืออะไรก็คือกวางนั่นเองครับ กุ้ง นี่อันนี้ความคืบหน้าระดับ5 39เต็ม100ครับ อันนี้ก็คือแผ่นไม้ครับ แผ่นไม้จีนครับกำแพงจีน อ้าวเรายังไม่ได้ปลูกต้นกล้าพวกนี้อีกเหรอ ลืมไปครับ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บต้นกล้าครับ อันนี้แปลไทยถูก แล้วในฮาโลวีนก็จะมีพวกใยติดต้นไม้ด้วย อาจจะมีแมงมุมก็ได้ครับ ผมเห็นทานหินแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยอะ เดทเรลครับ ตึ๊บ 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 ได้แล้ว บันทึกบันทึกโอ้ย บันทึก เก็บเลยครับผม เก็บเลย เก็บ เก็บแล้วก็ ไป บดครับ แล้วต้นกล้าเราจะเก็บมาทำไมเนี่ย ไป ไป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  เรียบร้อยครับ ก็เก็บพวกต้นกล้ามาปลูกไว้ตรงนี้ แล้วไอ้นี่มาได้ไงเนี่ย จึ๊บ โอเค แล้วก็เอาพวกศพลัทธิไปเผาครับ นี่เราปรุงอาหารด้วยการ ปรุงครับ นี่ปรุงอาหาร จึ๊บ ปรุงเรียบร้อย แล้วก็เก็บพวกลัทธิไปเผาต่อ จึ๊บ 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 แล้วจึ๊บ ลัทธิมาตายตรงกับดักเพียบเลยครับ เอ้ย แล้วก็มีบาเลนน้ำมันด้วย เอาไปใส่กองไฟ ก็เอาพวกลัทธิไปใส่ตึ๊บๆ แล้วก็เอาสร้อยคอเราไม่ได้เก็บเลย ใส่แล้วก็ ไป ตอนนี้เราอยู่ถึงวันที่ 223 แล้ว บอกเลยว่า โหดมากๆเลยครับผม เจิบ เจิบ เจิบ
คลิปเลยไหม คลิปเลยไหม
เดินไปที่ฐานต่อว่ามีพวกลัทธิอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะเก็บใส่เตาเผาเลย
โอเคปิดคลิปเลย
อันนี้ เจอแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โอเชียนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย